โอเควันนี้ก็ต้องสวัสดีด้วยครับวันนี้ท่านกำลังชมกัน Pop Gamer ที วี S Sport เจ็ด กันสำหรับวันนี้ครับนี่เป็นการเพิ่งเล่นมาสักพักแล้วผมกับเกมนี้ครับเราอยู่ในเกมนี้ครับ Counter Strike ทู ผม Counter Strike สองเนี่ยผมก็เป็นการ อัปเดตจากตัวเกม Counter Go Offensive นะผมก็ อัปเดตเป็น Counter Strike สอง ซึ่งเกมนี้อัปเดตฟรีครับแล้วก็ได้เปิดตัวไปที่เรียบร้อยซึ่งผมก็ได้เล่นมาระยะหนึ่งแล้วผม แล้วก็อันนี้เดี๋ยว โอเครายชื่อเหมือนเดิมผมรายชื่อเพื่อนที่เรา add ไว้ผมโอเคแต่ดูดูครั้งกันว่าอยู่เหมือนเดิมไหมครับผมมา ครับผมอันนี้ก็อันนี้เป็นการผมทดลองลองเล่นอัดให้ทุกคนดูในเครื่องน้องชายผมผมจริงๆผมมีเกมนี้ด้วยแต่ว่าอันนี้ผมลองเล่นในเครื่องน้องชายผมก่อนนะผมจริงๆผมมีเกมนี้ด้วยแหละผม มันเกมฟรีไงผมแล้วก็มี skin ปืนที่เอ่อสีทองที่ยังใช้งานไม่ได้มันต้องมันต้องใช้ key ซื้อพวกนี้ผมโอเค อ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะเล่นเป็นฝ่ายโจรผมโอเคมันเกมนี้จะมีฝ่ายสองฝ่ายเลือกคือฝ่ายตำรวจและฝ่ายโจรออกมา ก็ชุดอุปกรณ์ก็น่าจะเหมือนเดิมผมโอเคคนเล่นครับ อ่าเป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็คือ มันเหมือนเดิมทุกคนเพียงแค่ว่าเปลี่ยนรูปแบบไอ้รูปแบบการเล่นนิดนึงเปลี่ยนทีมนิดนึงแล้วทำภาพสวยขึ้นครับแล้วก็เปลี่ยน อะไรอะแอนิเมชันปืนเล็กน้อยผม
บัญชีอันเนี้ยใช่
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น อ่าโหมด deathmatch นะผม ก็คือโหมดนี้คือจะยิงก็คือผมจะเล่นแบบว่า ในโหมดนี้คือจะยิงใครก็ได้เจอใครก็ยิงได้เลยผม เดี๋ยวผมจะเล่นเออเอาเอาด่านนี้นะสุ่มสมาชิกนี่ผมเอ้ยไม่ใช่กลุ่มชิกมาครับผมโอเคไป เรียบร้อยรอแป๊บนึงผม มันกำลังทำการหาห้องให้เราอยู่ผมรอแป๊บเดียว ส่วนใครที่คิดถึงอยากเล่น Ghost Offensive บอกเลยว่าก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเกมมันทำการเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผม ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็แค่ไปหาตัวเกมเถื่อนที่ไม่ใช่ของ Steam แค่นี้ก็ได้แล้วผม มึงก็เล่นภาคสองก็ได้เนี่ยเออมึงจะไปหาภาคเก่าทำไมวะเออภาคสองก็ดีกว่าเยอะนะทุกคนมันเหมือนเหมือนกันเลยทุกคนเพียงว่ามันทำภาพสวยเฉยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นฝ่ายโจรหนุ่มโอเคป่ะ เอ่อผมเอาปืนก่อนเฮียไอ้ส้นตีนกูยังไม่ทันเลือกปืนมึงยิงกูเลยเนี่ยไอ้ห่าส้นตีนเอ้ยครับเอาเอาเนี่ยพีเก้าศูนย์หนุ่มโอเค
ใส่น้
อ่า ไปดูโอเค
ำเลยนะ
ผมชอบปืนนี้สุดแล้วผมมันเท่ดีผมแล้วแล้วเป็นปืนที่ผมว่าถนัดว่ามันถนัดสุดแล้วผมแต่กูเจอมึงจะยิงมึงให้ดูเลยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ไก่ไอ้ไก่กูหักเนี่ยไก่เอาผมยิงแม่ง ยิงเนี้ยมันจะได้คะแนนหนึ่งแต้มผมโอเค กูว่ายิงคนดีสุดผมแต่ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยโดนยิง ส้นตีนมากครับกูโดนยิงซะแล้วผม โดนไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห แสดงโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง อันดับแรกเลยแสดงว่ามันมันต้องเก่งครับทุกคนเมื่อกี้กูเจอเทพยิงกูแล้วผม แต่กูหาที่หลบก่อนเย่เย่เย่มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมาส์เร็วมากครับกูจะปรับเมาส์ไงไหมเนี่ย เมาส์พอดีน้องชายผมเขาเล่นแล้วเขาปรับเป็นเมาส์แบบนี้ซึ่งผมไม่ชอบเลยมัน มันมันช้าเกินครับผมผมเลยไม่ชอบผม เฮ้ยโอ้
ไม่เคยนับ
ตกใจหมดนม
ของมัน
เสียงดังมาก เกมนี้ได้เป็น jump scare แบบเยอะไอ้เนี่ยน้ำมันสวยขึ้นเลยทุกคน เฮ้ยอะไรวะใครยิงวะ ใครยิงวะเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว เฮ้ยเพนกวินนึก รู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้มันมีฮะทุกคนมันมีเหมือนกับขาเรามัน เวลาผมก้มข้างล่างเนี่ยมันเห็นเท้ากับขาเราเลยผมเออสมจริงดีครับ คุณจะยิงได้สักคนเออยิงได้แล้วเว้ยเออดีดี sniper sniper sniper
ลูกบาสเหรอ
เฮ้ยอืมเยี่ย โดน sniper ต่อยเหมือนกันครับเดี๋ยวกูเอาลองเอาเอาที่
ห่วงลูกห่วงแม่
แต่กูลอง
เราเรากินคนเดียว
แม่งกูเสียวหลังมากเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมามามา เออเออมึงมึงไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปโอ้ยแม่ง ตายเลยครับ กูไม่ใช้ sniper แล้วผมแม่งกากเลยผมโอเค เฮ้ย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  นี่กูฆ่าคนได้เลยเว้ยยี่สิบสี่แต้มแล้วนี่เป็นไงเป็นไงมึงเป็นไง แต่เติม reload ไว้ก่อนหนุ่มมันจะหมดละเฮ้ย เมาส์มันเมาส์มันช้ามากครับ เอ้ยปืนนี้กาก เอางี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนหนุ่มเฮ้ย ลองเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเฮ้ยลูกซองลูกซองนี่มันเป็นแบบยิงไฮนัทหนุ่มไหนกูลองเอาเลยมันอันนี้ด้วยแหละเอา แม่งกูเล่นมาตั้งนานแล้วกูยังได้ยังไม่ติด top สิบเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ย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  โอ้แม่งดักดักหลังเลยครับแม่งกะจะยิงกูเลยเนี่ยโอเค แต่กูลองมองเฮ้ยหลับหลับเอ้ยอืมอืมอืมเรียบร้อย headshot ครับ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนปืนหน่อยเอาปืนที่อะไรอะ อ๋อมันมันกดไม่ทันมันมีเวลาการเปลี่ยนปืนเฮ้ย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  ครับเดี๋ยวกูเอาปืนเลยดีวะเอาปืนเอาปืนปืนปืนเร็ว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 เอาเอาอะไรดีวะนี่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 เออโอเค ไม่ทันครับไม่ทันไม่เป็นไรครับ เออมัน save ปืนมาให้ผมดีมาก โอเคครับ ปืนนี้มันมันแรงเนี่ยมันจะแบบ อุ้ย มาใหม่ครับ เฮ้ย โอ้แม่งดักยิงเลยเนี่ยว่ะเดี๋ยวกูลองดักยิงมาเผื่อเผื่อจะได้ผลครับเจอนะเฮ้ยไกลไกลไกลยิงไกลก่อนนะผมยิงเล่นครับเฮ้ยเมื่อกี้กูไปไหน เจอลูกซองปล่อยกูหมดนะผมต้องยิงตนปืนมันต้องยิงแบบใกล้ๆหน่อยผม เฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยมามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ นี่ครับเราได้ร้อยแต้มแล้วผมร้อยสกอร์แล้วโอเค ยังมีหวังว่าเราจะชนะเอาผม เหลือเวลากี่เอ้ยเหลือเวลาสามนาทีทุกคนเหลือเฟือครับผมมามาเหลือเฟือเหลือเฟือครับไงเราว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะอยู่แล้วผมโอเค ไหนวะ อืมเรียบร้อย headshot เลยมึง เฮ้ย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 ใครยิงวะ นี่ทุกคนเราเราเพิ่มอันดับเข้ามาแล้วผม อ้าวโดนยิงอีก เฮ้ยเพนกวินยิงกูไว้ด้วยนุ่มนิ่ม โอเคยิงแม่งเลยผมอ๋อ มามาอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูหลบตรงเนี้ยทุกคนดักยิงเหมือนคนที่เขาดักยิงมางง มันมาปุ๊บเรายิงมันเลยโอเคเฮ้ยยิงนั่ง โอเค เสร็จไปดอกหนึ่งครับ เอ้ย โอ้ ไอคน sniper นี่มันก็แม่นเกินผมคือกูผมไม่ผมไม่ใช่สาย sniper ครับผมเลยยิงใช้ sniper ไม่ค่อยเก่งนะผม คือเกมเนี่ยผมผมถนัดปืนลูกซองครับแล้วก็เพื่อปืนกลอะไรอย่างเงี้ยผม เออ deathmatch ดีไว้ คือจริงๆเดิมทีเกมนี้มันไม่มี deathmatch นะผมตอนแรกมันมีแค่ team deathmatch ด้วยซ้ำหนมเกมนี้นะ นี่ Tec nine กูโคตรชอบแล้วโกงด้วยผมอ้าว โอเคเอาใหม่ เฮ้ย กูหลบตรงนี้ผมนี้แล้วแล้วรอมันมาแล้วยิงแม่งเลยผมเก็บ หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น นี่เป็นไงล่ะมึง เรียบร้อยครับเราได้แต้มมาฟรีครับ เฮ้ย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 ตรงนี้มันหลบ เฮ้ยเฮ้ยมามามานี่ครับเราเราเรามันเกิดแล้วเรายิงกันดีครับ นี่เป็นไงล่ะมึง อืมเรียบร้อยครับ นี่ครับเราแต้มร้อยร้อยเก้าสิบสี่แล้วผมเฮ้ย เทียบเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ย แม่งรู้ดีครับ เทียบ
น้อยสอนร้องเพลง
เฮ้ยนี่คนมีคนเกาหลีเล่นด้วยเหรอวะในเซิร์ฟนี้ผมเทียบ ไอ้เหี้ย ใครยิงวะเฮ้ย อายอายครับอายอายอยู่อันดับหนึ่งครับนี่ไอ้ดวงตานั้นผมเฮ้ย
ใจเขาอะ มีเมีย มีเมีย
อืมโซเวียตครับโอเค ครับ เฮ้ยมีคนมีมันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ครับนี่อ้าวไปไหนวะ เรียบร้อยเรียบร้อย headshot เลยมึงเป็นไงล่ะมึง เฮ้ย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 อืม อย่างน้อยกูว่าขยับขึ้นมาแล้วผมอันดับขยับแต่หกวิกูคงไม่ทันแล้วกูคงได้ที่โหลแล้วผมโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นให้ดูใหม่ผมแม่งหนุกดีครับกูเพิ่งเคยเล่นเออ อ่าช่างแม่งครับผมปล่อยให้มันชนะไปครับอ่าอันดับหนึ่งคือไอครับอันดับสองคืออ่าส้นตีนรูปโปรไฟล์นี่อันดับสามคือไอหมาแอบดูผมครับ ครับ ก็โอเคสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมผมแล้วกดแชร์ด้วยครับเคเดี๋ยวเจอกันต่อเกมหน้าเหมือนเดิมผมสำหรับวันนี้ก็โอเคครับ bye กับเกม Counter Strike สองนะผม
ปวดตับปวดไต
จุ๊บจุ๊บ
ไหน